Farlight 84 เนี่ยนะครับผมเขาไม่ได้มีแค่โหมดโดดร่มนะครับ Battle Royale ทั่วไปคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะครับผมโหชื่อภาษาไทยโคตรน่ารักเลยฮะโหมดสนุกสนาน <laughs> ในนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีสนามฝึกนะครับผม deathmatch แบบทีมนะครับอะไรคือแรลลี่ริมอ่าวอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็สงครามชิงสมบัติวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นโหมด deathmatch แบบทีมกันคุณผู้ชมทีมแรกที่สังหารได้30คะแนนก่อนนะครับผมทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะนะครับมาเดี๋ยวลองดูคุณผู้ชมผมว่าผมจะเปลี่ยนตัวอยู่นะครับตอนนี้ผมได้ตัวมาเพียบเลยนะครับนี่แต่ละตัวเนี่ย skill ก็แตกต่างกันออกไปนะโคตรเท่เลยโอ้โหเป็นไงท่านผู้ชมว่าถ้าผมไว้หนวดแบบเนี้ย ไว้จอนแบบเนี้ยได้ปะ <laughs> เลือกอาวุธเลยเหรอ ผมเป็นปืนนี้ละกันนะครับผมอ๋อเลือกได้2ปืนโอเค เน้นนัวนะครับไอปีมันเน้นนัวอยู่แล้วนะครับผมไหนไปดูแผนที่นี้เป็นไงอ๋อ โอเค ก็คือเป็น deathmatch นะครับผม30ก่อนชนะไปนะครับ อุ้ยโหมดนี้มียานพาหนะให้ขับไหมมีรถให้ขี่มีอะไรไม่น่ามีนะไม่งั้นมันจะนัวไปดิ เพื่อนไปด้วยไปด้วย เพื่อนไม่รอเลยว่ะเฮ้ยเพื่อนมีคนไทยด้วยว่ะคุณผู้ชมคนถ่ายรอเราด้วย คนถ่ายเฮ้ยไหนเฮ้ยเพื่อนเปิดแล้ว เพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้ว เพื่อนเปิดเพื่อนเปิดเฮ้ยอยู่ด้านบนไม่กี่เห็น เดี๋ยวตามเพื่อนไปครับเฮ้ยดักเกิดเลยเหรอ อัน ติดอ่างไว้เนี่ย อันนี้คือคุมกำเนิดเลยนะ เฮ้ยมาดิกูยิงอัดกูยิงอัดเข้าไปหมดอ่ะเอาดิดักเกิดกูดักเกิดกูดักเกิดกูดักเกิดแค่นั้นแหละกูดักเกิด ยังไม่สะใจว่ะ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดหรอกมึงกูดักเกิดกูดักเกิดกูดักเกิด เข้าไปนัวเข้าไปนัวอุ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยอุ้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 ยจะโดนมาดิ โอ้ยโดนไปก่อน อย่าห้าวปิมใจเย็นๆค่อยเล่นค่อยเป็นค่อยไป ดักเกิดอย่างนั้นเนี่ยเขามีโล่อมตะนะครับอุ้ย มาช่วยแล้ว นะ และปิมมันคือมันไม่เน้นซูมนะครับมันเน้นยิงทำ damage โดนหรือไม่โดนว่ากันอีกเรื่องนึง <laughs> มาแล้ว อุ้ยอุ้ยกระตุกหมดโอ้ยไม่งั้นไม่โดนกูนี่กูได้สักคิวยิงเนี่ยมาดิ มาดิ ดูไว้ดู ชิบเป็นโคตรมันคุณผู้ชมมันจัดเลยอุ้ย ไม่มีคนอยู่ตรงนี้
Enemy hit.
ไม่มีครับไม่มีคนอยู่ตรงนี้ครับไม่มีนะครับอย่าหันมานะครับ โอเคเดี๋ยวกูเข้าข้างหลังแค่นั้นแหละ
Enemy hit.
โอเคเปลี่ยนปืนครับ
Reloading.
โดนอุ้ย มาดิ มาดิมาดิพี่ชาย มาดิพี่ชายเปลี่ยนปืน โอ้โห ไปมันสับปืนไม่ทันแค่นั้นแหละ ไม่เป็นความนัวที่โคตรมันคุณผู้ชม และไปมันเน้นหัวโอ้โหมันกลางบาเรียว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันอุ้ยใจเย็นก่อน ใจเย็นพี่สาว พี่สาวใจเย็นพี่สาว
Enemy hit. Reloading.
เอ็งก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้หนุ่ม อุ้ยใจเย็นพี่สาวอันนี้คืออมตะอยู่ใช่ไหม อุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดแป๊บนึงแป๊บหยิบก่อน
Enemy defeat the enemy squad.
ไอ้ปีมันของขึ้นไอ้ผมบุกว่าผมเอาสุดว่ะ
Enemy hit.
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ กูจะตาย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 โอ้ยพี่มึงอย่าบุกลึกดิ คือในใจมันหล่ำล่องอ่ะก็เลยบุกลึกไปอ่ะนะครับโหมดนี้แม่งอย่างนัวคุณผู้ชม deathmatch นะครับอีก2ตัว เฮ้ยให้พี่ปิมเขาปิดงานหรือเปล่าแค่นั้นเดี๋ยวผมไปปิดงานให้เด็กๆมาหน่อยนะครับยิงลูกระเบิดไปก่อน บุ้ม อุ้ยโหดูดำ แค่นั้นแหละ เบาเบาก่อน พี่เอาให้น้องๆได้เสมอ เฮ้ยแล้วผมไม่ได้ MVP เนี่ยที่เกมไม่โกงแล้วเนี่ย อุ้ยโคตรมันโคตรมันคุณผู้ชม deathmatch แม่งได้มากเบื่อจากโดดร่มหรือเบื่อจากโหมดอื่นๆนะครับผม deathmatch ช่วยคุณได้เลยคุณผู้ชมครับก่อนหน้าที่ผมจะมานั่งถ่ายคลิปเนี่ยนะครับผมโอ้โหไปโดดร่มมาโอ้โหแม่งเจอแต่คนโหดลองไปโดดร่มสักรอบไหมพูดอย่างนี้เลยนะ โดดร่มเนี่ยตามมีตามเกิดเลยนะเพราะว่าผมเลเวลเยอะแล้วนะครับผมยังไม่ค่อยเจอผู้เล่นใหม่ๆหรอกจะเจอแบบพวกเซนเซียนบอกว่าแข็งโป๊กแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ <laughs> ก็ถูกของเกมอ่ะคนเก่งมันก็ต้องอุ้ยเช็ดแค่คนไทยทั้งทีม หรือนี่คือการแข่งขันระดับโลกนะ <laughs> เพื่อเจอมาเองด้วยเอาหน่อยพี่ชายเอาหน่อยอย่าให้เสียชื่อคนไทยนะ แวะขายของหน่อยใครที่กำลังมองหานะครับผมเกม Battle Royale ใหม่ๆเฟี้ยว Farlight84 อยากให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ คือเพื่อนๆห้ามมองข้ามนะครับผมมันไม่ได้แค่เป็นเกมโดดร่มนะยานพาหนะนะครับผมอาวุธต่างๆนะครับ skin ภาพนู่นนี่นั่นในเกมเฟี้ยวมากนะครับอันนี้ผมกดตามใครอ่ะคนไทยด้วยกันเราต้องสามัคคีนะเดี๋ยวผมตามเขาเลยนี่แคปซูลติดๆกัน จัดไป พี่ไปไหนผมไปนั่นครับพี่โอ้โหแต่งตัวและมีไอ้ปิมมันแบบก็คือเป็นเด็กติดเกมเติมเงินอยู่คนเดียวล่ะ Farlight 84นี่เป็นเกม Battle Royale มือถือเกมแรกเลยนะที่ผมแบบคือเล่นมือถือเลยอะนะครับเฮ้ยมีคนลงมีคนลง
There's an inferior shield here.
พี่ชาย มีคนลงพี่ชายอันนี้เป็น M16 ใช่ปะ เดี๋ยวขอเก็บปืนก่อนอ้าวเก็บไปแล้วครับพี่ชายเก็บไปเก็บของก่อนนะครับช่วงฟาร์มช่วงต้นนะใจเย็นหน่อยอุ๊ยนั่นไง อยู่นี่ เข้า เจอแน่ โอ้โหไอ้ปิมปืนลั่นไอ้ปิมปืนลั่นไอ้ปิมปืนลั่น เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ โอ้ยอยู่นู่น
Enemy hit.
โอ้โหโดนมากเนี่ยกู
Reloading.
ไม่เน้นเล็งฮะเล็งแล้วแม่งยิงยากมากลูกกูตาม มาดิ เพื่อนยิงครับเพื่อนยิงฮะอันนี้ผมไม่ได้ยิงนะเพื่อนยิงแต่ว่าผมซ้ำ
Enemy hit.
อุ้ยเพื่อนตายว่ะเฮ้ยมีเพื่อนตายว่ะไหนเอาเราก็เอาว่ะแค่นั้น แต่ เพื่อนบอกว่าหัวใจมันล่ำร้องว่ะ
Enemy killed.
มาดิ
Enemy, I'm down. Help me.
Enemy hit.
Help me.
Reloading.
reload ก่อน
Enemy kill.
เรียบร้อยเก็บของมา
There's a left. Help me.
ปิมเก็บของมามีของให้เก็บไม่มีกูไปครับใครจะอยู่ก็อยู่เถอะไอ้ปิมมันไม่อยู่แล้วคนนึงอ่ะโอ้โหแม่งยังเยอะเลยเชี่ยมึงนัวไปเปล่าเพื่อน อุ้ย อุ้ย ใจเย็นก่อนเจ๊
The safe zone will retract in 30 seconds.
โอ้โหแม่งยิงอย่างมัน เดี๋ยวใจเย็นก่อนอิฟก่อนได้ไหมอ่ะ นี่กูกดพันยาทั้งนี้แหละมาดิ ไปไหนวะ เจ๊อยู่นี่ เอาเพื่อนลาดกูเหลือเชื่อว่ะ
Enemy kill.
ท่านผู้ชม ก็เห็นว่าผม
There's a lesser shield here.
ตามเก็บงานอยู่อ่ะอุ๊ย ด้านหน้ามีนะ แป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงนะเพื่อนเอาไปก่อนเพื่อนเอาไปก่อนโหแม่งอย่างเยอะเลยตอนเนี้ยโหแม่งเจอทุกทิศทุกทางเจอทุกรูปแบบแต่ก็แน่เสน่ห์ครับผม Farlight 84 อุ๊ย
Enemy hit. Reloading.
มาดิ อะไรอ๋อมีแต่ปืนลูกซองเหรอไอ้หนุ่มโอ้ยเพื่อนแม่งแม่นว่ะ เพื่อนแม่งแม่นเลยอ่ะเพื่อนมันแม่นหรือผมกล่าวโอ้โหมันเยอะจังโอ้เชี่ยแม่งโคตรเยอะเลย
Enemy kill.
กูหนีก่อนกูหนีก่อนโอ้โหแม่งเยอะมากคุณผู้ชมเพียบเดี๋ยวไม่ดีแล้วเพื่อนไม่ดีแล้วเพื่อนเดี๋ยว เช็ดเหงื่อก่อน เอาเพื่อนผมน็อกเวนเพื่อนผมน็อก
Let's go here.
ชิบหายแล้วโอ้โหแม่งเพื่อนผมตายว่ะ เชี่ยทำไมดีวะ อุ้ย หลังเหรอ หลังหรือหน้าหน้าหรือหลัง ขอปั๊มก่อน ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมแป๊บนึงแป๊บ โอ้ยมือลั่นมือลั่น เดี๋ยวมันขึ้นมาหาแน่ มันขึ้นมาป้อนตีนผมแน่ใจเย็นใจเย็นปิมใจเย็น control ได้ปิมเอ๊ะอยู่ไหนนะ หามันสิเหลือตัวเดียวมึงหามันเร็วมันอยู่แถวนี้แหละมึงอย่า อย่าเด้อ อย่าเด้อ โอ้โหแม่ง อุ๊ยเชี่ย เพื่อนๆได้ยินเสียงเท้าอะเชี่ยเต็มไปหมดเลย <laughs> มาวะไอ้ปีมัน กดคืนชีพให้เพื่อน โอ้เราจะไม่ทิ้งคนไทยด้วยกันครับผม ตอนนี้เราเป็นตัวแทนทีมชาติ แบบมโนคิดไปเอง แบบคิดไปเองแบบมโนหุ้ยตรงนี้มี เป็น red zone ครับเป็น red zone ลงพวกมึงโดน red zone ตายกันให้หมดเลยเปรต แช่งกูสู้ไม่ได้กูไปทางแช่งแล้วตอนนี้โอ้เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วโอเคเพื่อนมาแล้วเว้ยเพื่อนมาแล้วเว้ยนายเราจะเป็นคนไทยสองคนที่คว้าแชมป์โลกว่ะ <laughs> ไปแข่งตอนไหน เฮ้ยเหมือนจะไม่มีคนอยู่แล้วครับมันถอยกันหมดแล้วมันคิดว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่มีคนอยู่แล้วคือถอยกันทั้งที่แบบมันมีเสือตัวเบ้อเร่อหลบอยู่ในถ้ำแล้วมึงฆ่าเสือตัวนี้ไม่ตายกูบอกแล้วว่ามึงเหนื่อยเพื่อนยิงเพื่อนยิง โอ้ยเพื่อนแม่งห้าวจัดกูหลบเนียนมาตั้งนานยิงใครอะเพื่อนเพื่อนยิงใครอะ เพื่อนครับเพื่อนยิงใครครับ โอ้เพื่อนยิงตรงนั้นช่วย เพื่อนไปไหมเพื่อนไปไหมไปดิเพื่อนกลัวอะไรอะ กลัวอะไรอะเพื่อนไปดิ ชั่วโมงนี้มันต้องเอาแล้วเพื่อนมีอะไรต้องกลัวเกิดเป็นคนเหมือนกันเฮ้ยเราตัวแทนทีมชาติไทยนะไม่งั้นเนี่ยคนเอาไปพูดได้นะเฮ้ยเราเล่นแบบกูกลัว ก่อนหน้านี้ไม่นับฮะ โอ้โหแม่งอยู่ด้านบนนั่นๆเห็นรถไหมคุณผู้ชม เราต้องไปแล้วครับเราต้องไปแล้วครับส้นตีนอยู่ด้านหน้าผมมั่นใจนั่นไง ดูมัน ดูมัน อุ้ยมันโดนใครยิงอ๋อโดนด้านบนยิง
Enemy hit.
หลอยหลอยหลอย กูยิงทุกคนเลยตอนนี้ หลอย หลอย หลอยหลอยหลอย
Enemy hit.
หลอยหลอย หลอย ไม่มีใครเห็นแล้ว อุ้ยอุ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็นขอโทษขอโทษขอโทษ เพื่อน เฮ้ยมึงลงมาจากตึกได้แล้วมึงจะอยู่จะกินจะตายบนตึกเลยเหรอไอ้เปรตมึงจะฟาร์มจนจบเกมเลยไง เห็นไหมนู่นเห็นไหมมาเขานัวกันอยู่เขานัวกันอยู่อุ้ยเขามีรถอ่ะผมอยากได้รถบ้างว่ะเดี๋ยวไปหารถก่อนอุ้ยนี่ไงพิมพ์
Let's go here.
ว้าว มีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย รถคันนี้รู้สึกจะเป็นรถไฟอ๋อ ไม่ใช่ไฟ BTS ไม่ใช่นะไฟแบบว่าเผาไฟอ่ะมันนี่ไง เอาเหรอเอาเหรอคิด ไอ้ยิงไม่โดนหรอกเดี๋ยวกูเผามึงโดนแน่ นี่ไม่เป็นรถที่แบบไม่ได้เอาจังหวะ
Again, wastelands.
ตุยแฮะ อุ้ยโอ้ผมสามารถฟื้นได้อีกเหรอ176 วิเฮ้ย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 โอกาสที่2ยังมีตอนนี้เราเชียร์เพื่อนคนไทยเหมือนกัน เวอร์เวอร์เพื่อนอุ้ยฉลาดนะเล่นหลังต้นไม้ นี่มันฟอร์มแชมป์นี่มันฟอร์มแชมป์ทีมชาติไทยนี่มันฟอร์มแชมป์ เวอร์น้องชายมีระเบิดติดตัวแต่ทำอะไรเองไม่ได้หรอกเองอืดเองเฟี้ยวเองคือ number one ในใจพี่น้องเฮ้ยคนมาลงมาหนุ่ม ผมบอกไงนี่คือตัวปั้นความหวังของทีม ใน2 นาทีว่ะผมต้องอดทนรอว่ะ
Wasteland.
คนไทยยิงกันเองฮะ <laughs> Headshot มันมากนะครับผม Farlight84 นะท่านผู้ชมตอนนี้รู้สึกว่าจะเปิดดาวน์โหลดแล้วนะเพราะว่าเปิดดาวน์โหลดวันแรก 21 มิถุนาใครที่ลงทะเบียนก่อนหน้านี้รับของรางวัลสุดพิเศษนะคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ